ขอเรียนเชิญคณะคุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงบุคลากรภายในโรงเรียนทุกท่าน พร้อมใจกันยืนตรง เปล่งเสียงร้องเพลงชาติ ด้วยสำนึกความเป็นไทยพร้อมกันเคารพธงชาติธงขึ้นตรง
เริ่ม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครู เริ่ม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อม หากแค่สมาธิ พร้อม กำหนดลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก
กรรมการผู้ประเมินภายนอก ท่านดร.พูลสวัสดิ์ อาคเษมนะครับกรรมการผู้ประเมินภายนอก แล้วก็ท่านวัชรีนางสมารกุลนะครับกรรมการเลขานุการผู้ประเมินภายนอกด้วยความเคารพ
วันนี้นะครับสมศ ก็ มีการประกาศจำนวนโรงเรียนที่จะได้รับการประเมินนะครับโดยทั่วไปก็ จะเรียกว่าการประเมินรอบที่ห้านะครับจริงๆแล้วการประเมินรอบนี้เป็นการประเมิน รอบปีคศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ดนะครับห้าปีนะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่ เอามาใช้ครั้งแรกนะครับคณะกรรมการที่ ลงประเมินพื้นที่นะครับทุกทุกคณะ เป็นการประเมินครั้งแรกเหมือนกันนะแต่ชุดชุดนี้สามท่าน ก็ประเมินโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่แปด
ผม ได้รับผิดชอบในเรื่องของ คุณภาพผู้เรียน นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สอง สองระดับ ก็คือ ก็คือปฐมวัย เราก็จะมา ดูใช้ทฤษฎีสามเส้านะครับ ศึกษาข้อมูล
ในวันนี้นะคะครูกัญจลีครูกัญจลีกิติภูลแล้วนะคะ <laughs> ได้รับผิดชอบเกี่ยวกับมาตรฐานที่สามนะคะเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะส่วนใหญ่แล้วก็คือจะลงไปดูที่คุณครูทั้งสองทั้งสองระดับเลยนะคะ ก็จะขออนุญาตดูในเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบหลักสูตรว่าที่โรงเรียนบ้านหมากแข้งเนี่ยมีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาเนี่ยที่จะเสริมสร้างสมรรถนะและก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนของเราอย่างไรนะคะ
การสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหมากแข้งค่ะ การสถานศึกษา
ไปพร้อมกัน นะครับท่านเนาะไปพร้อมกันแล้วก็ เพียงแต่เพียงแต่ในเรื่องการรายงานการพัฒนา ไปพร้อมกัน
ผู้แทนผู้ปกครองคุณครูนิพาต่ายดำรงค่ะข้าราชการบำนาญค่ะ ค่ะคณะผู้บริหารในกลุ่มเมืองหนึ่งที่มาร่วมให้กำลังใจกับบ้านหมากแข้งของเราในการประเมินในครั้งนี้นะคะท่านแรกขออนุญาตแนะนำท่านผู้อำนวยการจุฬาภรณ์ขันขวาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงสวรรค์สามัคคีค่ะ ท่านที่สองนะคะท่านผู้อำนวยการรัศมีคนยมีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ ผู้แทนผู้ปกครองคุณครูนิพาต่ายดำรงค่ะข้าราชการบำนาญค่ะ เกียรติจากเราให้เกียรติกับเราในเรื่องของการเป็นวิทยากรภายนอกในเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นด้วยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่าน และเพิ่งมาใหม่นะคะขออนุญาตแนะนำเลยนะคะท่านร้อยตำรวจตรีมนตรีพวงโพค่ะผู้แทนองค์กรชุมชนค่ะหนึ่งในคณะกรรมการสถานศึกษาของเราค่ะ ค่ะขออนุญาตแนะนำท่านผู้บริหารโรงเรียนบ้านหมากแข้งลำดับถัดไปนะคะท่านรองสิริกัญญาคำดวงค่ะท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ ท่านรองอรุณสิริจันนนท์ค่ะรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการค่ะ ท่านรองวสันต์ศรีโพวังรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและรักษาการงานทั่วไปนะคะอีกหนึ่งท่านท่านติดราชการองค์การ
ตั้งรางวัลในการแข่งขันประกวด สามารถเก็บมอบให้รางวัลในเป็นเบสในสถานศึกษาได้หมายถึงเราจะไม่ ภายนอกเออภายใน ได้
ครับเพราะว่า ต้องได้รับการยอมรับ ครับ
จากภายนอก หรือว่าจากภายนอกครับผมไม่ถึงว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เขาจะมีเครือข่าย ครูครูครูเจี๊ยบก็รู้สึกจากขอนแก่นเหมือนกัน
เป็นไหนแล้วคะ คนละนัน ขวัญชนก ณัฐพร ธนกฤษ ธัญพร พาราลิน ไอที่เบิร์ดนะคะนภาพร พรวิภา พัชรพร พิชยาภา ใครนะ คุณครูเป็นพีระเมศพีระเมศได้รูปไหนลูก ก็อดซิลล่าตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมครับ
หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เช่นผมจะถามท่านประธานนะครับท่านดรท่านในคำวิเคราะห์ตัววัดท่านก็จะมีการวิเคราะห์ตัววัดพื้นฐานและปฐมวัยไปพร้อมกัน นะครับท่านเนาะครับไปพร้อมกันก็ เพียงแต่เพียงแต่ในเรื่องการรายงานการพัฒนาตนเองท่านอาจจะมีสองทีมทีมหนึ่งรายงานของปฐมวัยนะทีมหนึ่งรายงานของพื้นฐานนะทั้งสองทีมไม่ได้แชร์ข้อมูลกันเท่านั้นเอง
ห้าคะแนนค่ะ ห้าค่ะ แต่ท่านประธานบอกเองนะคะว่าได้เยอะที่สุดนะคะค่ะ ขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ